บุคลิกของโค้ชตองกวิน เป็นโค้ชแบบไหนฮะดุเข้มเฮี้ยบซ้อมหนักการบ้านเยอะ ใช่หมดเลย
<laughs> คือ
พาสของมาริโอเป็นฟุตบอลที่บิวอัพตั้งแต่แดนหลังประตูขึ้นมาห้ามเตะทิ้งเตะขว้างเตะทิ้งเตะขว้างนี่โดนกระดาแน่ๆแล้วก็ อยากให้พาสบอลมาตั้งแต่ผู้รักษาประตูจะเสีย จะพลาดแกก็ไม่ว่าแต่อยากให้ฝึกแบบนี้นี่เป็นโจทย์ยากของประตูนะพี่ว่าแม้แต่ตอนที่ตองเป็นผู้เล่นเองก็ยากใช่ไหมแล้วยิ่งต้องมาสอนด้วย
คือ อ่า
ตองเตรียมพร้อมกับแรงกระแทกลูกใหญ่หรือยังฮะตอนเป็นผู้เล่นน่ะมันจะไม่ได้หนักใจเท่าการเป็นโค้ชนะเขาบอกว่าการเป็นโค้ชมันจะแก่เร็วกว่าอายุ <laughs> มันจะหัวงอกเร็วกว่าเยอะ
หงอกเริ่มมาแล้วพี่ อันนี้ยังไม่ทันอะไรหงอกเริ่มมาแล้ว
พร้อมรับแรงกระแทกหรือยังเพราะพี่เชื่อว่าระหว่างแข่งขันจริงๆไทยลีกอ่ะมันต้องมีจังหวะหนึ่งที่มาริโอเองก็ต้องการให้ตองออกมาสั่ง นักเตะไทย player หรือต้องการประสบการณ์ของตองในการมาสั่งแทนมาริโอ
มองว่า ทุกคนที่มาพอมาใส่เสื้อเมืองทองแล้วอ่ะพอมาเล่นในทีมเนี้ยคือเป้าหมายคือชนะทุกแมตช์เมืองทองมีเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะ ก็อยากจะทำให้มันให้ทีมเนี้ยก้าวเดินต่อไปในทิศทางที่ถูกต้อง
คุณผู้ชมครับแอดเชื่อเหลือเกินนะครับว่าแฟนคลับสโมสรเมืองทองต้องการที่จะเห็นคอนเทนต์ที่แอดมาสัมภาษณ์พี่ตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ถึงเรื่องการเป็นสตาฟโค้ชให้กับเมืองทองในซีซั่นนี้นะฮะหลายคนอาจจะตั้งคำถามข้อสงสัยว่าอ่ะพี่ตองจะกลับมาลงสนามให้กับทีมได้อีกตอนไหนหรือว่าจะเลิกแล้วก็มาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูแล้วใช่ไหมนะฮะคำตอบนี้ยังไม่มีการเฉลยออกมาเลยนะครับซึ่งวันนี้เองแอดก็เลยจะขอจับพี่ตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์นะครับมาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะฮะถึงปัจจัยที่ทำให้เจ้าตัวเปลี่ยนบทบาทหรือเพิ่มบทบาทตัวเองจากการเป็นผู้เล่นเนี่ยมาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูมาเป็นสตาฟโค้ชที่ช่วยงานโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ในซีซั่นนี้นะฮะรวมไปถึงอาการบาดเจ็บต่างๆและโอกาสในการลงสนามของพี่ตองกวินจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่อย่างไรนั้นคอนเทนต์นี้มีคำตอบครับ
ทำไมพี่ตองถึง มารับงานโค้ชได้ฮะมันเซอร์ไพรส์ทั้งตัวพี่เองแล้วก็เซอร์ไพรส์ทั้งแฟนคลับเซอร์ไพรส์สื่อมวลชนหลายๆคนด้วยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
จริงๆแล้วต้องบอกงี้ครับว่าช่วงที่ผ่านมาโอเค ผมประเด็นหลักคือ rehab ในเรื่องของการบาดเจ็บก่อนนะครับผมก็มี follow กับคุณหมออยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ คืออันนั้นนะคือประเด็นเป้าหมายหลักด้วยความเป็นนักฟุตบอลแต่ว่า <coughs> คือสิ่งหนึ่ง ที่ผมคิดมาตั้งแต่ผมไปเล่นอยู่เบลเยียมนะตอนนั้นผมมีโอกาสที่จะ อยากจะลองศึกษาเรื่องโค้ชดูแล้วแหละเหมือนผมมีความรู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะเราอยากที่จะถ่ายทอดเอาสิ่งที่เรารู้มาทั้งในประเทศทั้งโอเคไปเบลเยียมหรือแม้กระทั่งตอนกลับมาญี่ปุ่นเนี่ยก็เหมือนไปเห็นอะไรมาเยอะแล้วก็อยากที่จะเอามาถ่ายทอดให้กับน้องๆในรุ่นต่อๆไปครับผมแต่ว่า คือ เป็นช่วงที่พอเรามีเวลาพอดีอ่ะแล้วเหมือนมาริโอเขาก็ เหมือนบอกมาแล้วก็คือมันเป็นสิ่งที่อย่างที่ผมบอกพี่นายเมื่อกี้ว่าเป็นสิ่งที่ผมแบบมันมีอยู่ในใจอยู่แล้วว่ามันเป็นเป้าหมายอีกเป้าหนึ่งในอนาคตที่แบบยังไงวะแล้วก็แล้วแต่เนี่ยวันหนึ่ง ก็ต้องทำจุดนี้
ครับกำลังจะถามเลยว่าเป็นเพราะโค้ชมาริโอหรือเป็นเพราะร้อนวิชาก็สองอย่างรวมๆกันเพราะอบรม C License ไปแล้วด้วย
ถามว่ามันร้อนวิชาไหมเหรอพี่คือผมมองว่า คือจริงๆแล้วไอ้การที่ผมไปโรงเรียนโค้ชในช่วงที่ผ่านมา คืออย่างที่บอกว่าตอนนั้นพอมันเล่นมาตลอดอะไม่ว่าจะเป็นแข่งของลีกแข่งของทีมชาติอะไอ้ช่วงที่เขาเปิดอบรมอะเราไปไม่ได้
อ่าใช่
แต่พอช่วงนั้นผมรักษาการบาดเจ็บอยู่แล้วก็ประจวบเหมาะกับมีเปิดอบรมโค้ชและเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยผมอยากศึกษาเพิ่มอยากเข้าไปอยู่ในจุดนั้นด้วยอะไรเงี้ยคือผมก็เลยไปโรงเรียนแล้วก็คือผมมองว่าการเรียนโค้ชอะไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยจะอยู่ดีๆจะ turn ตัวเป็นโค้ชเลยแต่ผมมองว่า ในกีฬาฟุตบอลอะโค้ชกับนักเตะมันต้องทำงานร่วมกัน แล้วก็คือผมมองว่าถ้ามันมีความเข้าใจในทิศทางเดียวกันอะมันจะทำงานด้วยกันง่ายผมก็มองว่าอย่างนั้นแล้วก็ พอเรียนจบตรงนั้นมาช่วงหนึ่งก็ประจวบเหมาะกับทางเมืองทอง ถามมาด้วยครับ
ครับก็เลยมีหลายคนถามว่าเป็นเพราะอาการบาดเจ็บของตองด้วยหรือเปล่าที่ทำให้ระหว่างการ rehab ฟื้นฟูตรงนี้ก็อย่าเสียเวลาเลยดีกว่าก็ทำตรงนี้ไปด้วยเลย
แบบเหมือนกับไม่ปล่อยเวลาให้มันเปล่าประโยชน์ดีกว่า
อ่า
ประมาณนั้นครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่า คือชีวิตนักฟุตบอลอะ ถ้าโอเคถ้ารักษาร่างกายดีไม่เจ็บไม่เกิดอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์อะไรโอเคแหละมัน ไปได้อาจจะ30ปลายๆแต่วันหนึ่งยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องยุติบทบาทของความเป็นนักกีฬาอยู่ดี
อ่า
ใช่ก็คือผมมองว่า คืออย่างที่ผมบอกว่ามัน plan มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าคือพอมันมีโอกาสก็เลย
ครับ ไม่ใช่ว่าอาการบาดเจ็บนี้มันหนักมากจนต้องเลิกเล่นนะคือตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจตรงนั้นใช่ไหมครับตอง
คือยังไม่ได้ตัดสินใจ 100% ขนาดนั้นแต่ว่าคือถามว่าอาการที่ผ่านมาโอเคมันดีขึ้นแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยเราก็ต้อง follow กับหมอตลอดแต่ว่าคือเท่าที่คุยกับคุณหมอล่าสุดอย่างเงี้ยคือ <coughs> ของผมมันเป็นของในเรื่องของข้อต่อ ซึ่งโอเคแหละหมอเขาก็บอกว่ามันก็จะมีข้อจำกัดในการ ออกแรงบ้างเล็กๆน้อยๆครับผมซึ่ง ตรงนั้นก็เป็นในเรื่อง ของกระบวนการไปบางทีบางอย่างเราไม่สามารถไปเร่งมันได้ขนาดนั้น
แอบบอกได้ไหมเวลามาริโอเขาบอกว่าให้อยู่ไหนๆก็ว่างแล้วมาเป็นโค้ชประตูให้หน่อยได้ไหมเขาพูดว่ายังไงเขากล่อมตองยังไง
กล่อมยังไงอะคือ
ปกติจะคุยกันนอกรอบอยู่แล้วประจำใช่ไหมเพราะตองก็เป็นคนให้กำลังใจเขาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับ คือเหมือนไม่ใช่ อาจจะไม่ต้องเรียกว่ากล่อมอะพี่เหมือนมัน เหมือนเขาอยาก เหมือนเขาพูดแบบทีเล่นทีจริงมาตอนแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ คือมาริโอก็ turn จากนักเตะมาเป็นโค้ชในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็เหมือนเขาก็แบบ เหมือนเอาประสบการณ์ของเขาอะ มาบอกให้ผมฟัง อะไรเงี้ยคือ พอผมมาคิดดูอะจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกพี่แหละว่ามันเป็นความเป้าหมายของเรา ในเป้าหมายต่อไปอยู่แล้วที่จะทำควบคู่ในวงการฟุตบอลอยู่แล้วด้วย
ก็คร่าวๆนะครับระหว่างที่อยู่ในช่วงของการ rehab ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บพี่ตองเองก็ไม่ใช้เวลาในการ rehab เนี่ยให้เสียประโยชน์นะฮะก็เลยทำหน้าที่รับเป็นโค้ชผู้รักษาประตูคอยสอนคอยสร้างน้องๆ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งของสโมสรเมืองทองให้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมให้ได้ในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับโดยพี่ตองก็จะนำประสบการณ์ต่างๆไม่ว่าการเล่นที่ยุโรปที่เบลเยียมเองหรือเทคนิคการฝึกซ้อมหนักๆที่ญี่ปุ่นกับซัปโปโรนะฮะรวมไปถึงการที่พี่ตองได้เจอโค้ชผู้รักษาประตูเก่งๆหลายต่อหลายคนนะครับก็จะมาปรับมาประยุกต์เพื่อสอนน้องๆ ผู้รักษาประตูในสังกัดสโมสรเมืองทองให้แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองล่ะครับ
บุคลิกของโค้ชตองกวิน เป็นโค้ชแบบไหนฮะดุเข้มเฮี้ยบซ้อมหนักการบ้านเยอะ ใช่หมดเลย
<laughs> คือผมมองว่าฟุตบอลมันไม่ใช่แค่ลงไปซ้อมแล้วจบณแค่ชั่วโมงในการฝึกซ้อมเท่านั้นนะพี่คือมันมีระเบียบวินัยทั้งในและนอกสนามอ่ะคือนอกสนามคือเวลาเราไปซ้อมในสนามมันวันหนึ่งอ่ะเต็มที่2ชั่วโมงไม่เกิน3ชั่วโมงถ้าเช้าเย็นนะพี่แต่ว่าคือระหว่างวันที่เหลืออีก20กว่าชั่วโมงอ่ะคุณต้องดูแลตัวเองยังไงฮะคุณต้องพักผ่อนยังไงกินอาหารยังไงหรือ ดูแลร่างกายตัวเองยังไงในเรื่องของเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายยังไงครับผมซึ่งตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันแล้วก็ คือการเตรียมตัวเองก่อนที่จะมาเข้าการฝึกซ้อมมันสำคัญการเตรียมจิตใจ การเตรียมความคิดหรือสมาธิในการที่จะ นำมาสู่การฝึกซ้อมมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ คืออย่างตอนที่ผมเป็นนักเตะ คือผมไม่ใช่แค่ซ้อมเสร็จแล้วผมจบเลยผมก็ต้องมาคิดต่อว่าวันนี้ซ้อมเป็นยังไง แล้วก็คือเหมือนถามโค้ชว่าเฮ้ยผมต้องทำอะไรเพิ่มไหมหรืออะไรเงี้ยคือผมจะมีคุยกับโค้ชตลอดแล้วก็ คือผมรู้สึกว่าผมชอบที่ให้โค้ช มาแนะนำด้วยอ่ะคือผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
เท่าที่พี่เห็นนะครับคือตองก็จะเป็นโค้ชที่ค่อนข้างละเอียดละเอียดที่นี้คือใส่ใจรายละเอียดทุกเม็ดของการ training ของการฝึกซ้อมเช่นมาวอร์มก่อนวอร์มพร้อมกันก่อนหรือเวลาที่มีสโมสง small size อ่ะไม่ว่าจะเป็นมือ3มือ4หรือไงตองจะเป็นคนเดินเข้าไปกระซิบข้างหูตลอดอันนี้ดีไม่ดียังไงอันนั้นไม่ดียังไงการบ้านก็เยอะ
ครับ
นะฮะขรึมไปด้วยเป็นบุคลิกขรึมไปเลย แล้วที่สำคัญคือเป็นคนทำการบ้านในที่นี้คือต้องตัดต่อคลิปเองด้วยเหรอถ่ายวิดีโอเองตัดต่อคลิปเพื่ออะไรอะ
คือเหมือน ก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมเป็นนักบอลนะครับ
อืม
คืออย่างตอนที่ไปเบลเยียมอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนทุกการฝึกซ้อมอ่ะก็จะมี video analysis
อ๋อ
เป็นฝ่ายแบบนั้นอยู่แล้วแล้วก็
เออ
คือ
คือเขาจะให้เราดูทุกวันเหรอ
อยู่ที่เราอยากไปขอเขาไหมแต่ส่วนตัวผมแล้วอ่ะผมไปขอทุกวัน
อืม
ทั้งซ้อม ของผู้รักษาประตูหรือ small size หรืออะไรเงี้ยคือพอเรามาดูอ่ะเราจะได้เห็นมุมว่าเฮ้ยลูกแบบนี้เราควรทำสิ่งนี้สิเฮ้ยทำแบบนี้มันจะดีกว่านะทำแบบนี้มันไม่ดีนะอะไรเงี้ยซึ่งพอเราได้ดูบ่อยๆอ่ะมันจะเกิดประโยชน์ต่อตัวเรามันทำให้เราแบบเหมือนกับมีแผนในหัวมากขึ้นทำให้เราเห็นภาพในมุมกว้างมากขึ้นนะพี่คือผมมองว่าอย่างนั้นแล้วก็
เออ เออ
ด้วยความที่พอเราไปเจออะไรมาเยอะแล้วก็ เหมือนเวลาน้องเขาซ้อมอย่างเงี้ยเราดูเหมือนตรงไหนที่เราแบบอยากจะเสริมเขาผมก็จะเข้าไปบอกเขาเลยอะไรเงี้ย
ตัดต่อให้ทุกคนไหมครับ
ทุกคนครับทุกคนใช่ก็พยายามจะเก็บให้เขาแล้วก็เหมือนพยายามผมพยายามจะใส่รายละเอียดเพราะว่าคือทุกคนอ่ะขึ้นมาถึงจุดนี้อ่ะ
อืม
จุดที่ขึ้นมาเล่นฟุตบอลอาชีพอ่ะผมว่าเทคนิค ทักษะเขาต้องมีมาอยู่แล้วไม่งั้นเขาขึ้นมาจุดนี้ไม่ได้
อืม ครับ
แต่ว่าการที่จะ transform ตัวเองไปสู่การเล่นทีมหรือการที่จะต่อยอดให้มันไปจุดสูงกว่านี้คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะสร้างความแตกต่างได้
จ่าเป็นคนที่โฟกัสแค่ในเรื่องของการ training การฝึกซ้อมจะไปต้องมารู้เรื่อง production เรื่องถ่ายวิดีโอเรื่องตัดต่ออย่างเงี้ยสมมติว่าเรา training เสร็จ6 โมงเย็นเนี่ย
ครับ
ต้องนอนกี่โมง
โอ้เดี๋ยวนี้นอนแบบ คือด้วยความที่แบบ เหมือน
เพราะมันต้องไปตัดต่อวิดีโอ
ใช่ใช่ครับไหนจะต้องอัปโหลดอีกอะไรอีกหลายอย่างพี่ก็นู่นน่ะ5
เออ
ทุ่มกว่ายังบางทียังแบบเพิ่งจะเสร็จอะไรเงี้ยพี่คือบางทียังไม่เสร็จเลยนะแต่ต้องปิดแล้วโอเคแล้วไปนอนก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าตื่นเช้ามาก็ค่อยมาทำใหม่
นี่คืองานหลังบ้านของคนที่ไปผ่านเวทีระดับยุโรปอะไรมามันไม่ได้ง่ายๆนะ
ก็ใช่ครับคือมันมีรายละเอียดเยอะแล้วก็ คือเข้าใจแหละว่าโค้ชเขามีรายละเอียดเยอะ
นะฮะนี่เราจะได้เห็นพี่ตองกลับไปก็ต้องไปโหลดคลิปลงคอมพิวเตอร์ตัดต่อทีละคนทีละคนแล้วอัปโหลดส่งไปให้น้องๆดูอีกโอ้หน้าที่ของโค้ชมันไม่ได้แค่จบแค่ใน pitch ในสนามเนาะ
แน่นอนครับ โจทย์การทำทีมของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้คือการเล่นฟุตบอลบิวอัพขึ้นจากด้านหลัง โดยเฉพาะขึ้นจากผู้รักษาประตูเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วการออกบอลด้วยเท้าของผู้รักษาประตูจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการเล่นฟุตบอลสไตล์บิวอัพสไตล์มาริโอ way นะครับ เป็นโจทย์หนักพอสมควรเลยละครับ แม้แต่ตัวผู้เล่นเองก็จะกดดันพอสมควรอยู่แล้วในการที่ต้องเจอการ pressing จากผู้เล่นเกมรุกของฝั่งคู่แข่งที่รู้อยู่แล้วว่าเมืองทองเนี่ยเล่นบิวอัพจากแดนหลัง และเพราะฉะนั้นก็จะเจอตัวรุกเข้ามาโหม pressing แดนบนนะฮะ การเป็นผู้เล่นว่าหนักแล้ว การเป็นโค้ชผู้รักษาประตูเพื่อที่จะฝึกสอนแต่ละวันเพื่อให้ผู้รักษาประตูออกบอลจากประตูตัวเองเนี่ยเพื่อให้มิดฟิลด์แล้วไปจบที่กองหน้าได้เนี่ยก็จะเป็นโจทย์เป็นการบ้านที่หนักมากพอสมควรสำหรับโค้ชผู้รักษาประตูนะครับ เพราะถ้าเกิดเตะทิ้งเตะขว้างเนี่ยโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้แกด่าเลยนะครับ
ใช่
อ่าฮะทีนี้วกมาถึงเรื่องของการ training
ครับ
โจทย์ของตองเท่าที่พี่ทราบมาคือเป็นการสร้างประตูที่มีอยู่ให้เป็นเหมือนกวิน
ครับ ครับ
ให้ได้ ยากไหม
ถามว่ายากไหมก็คือผมมองว่าอย่างที่ผมบอกแหละว่าน้องทุกคนที่ขึ้นมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยขึ้นมาเล่นกับทีมเมืองทองได้เนี่ยต้องมีทักษะมีฝีมือ ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าคือผมพยายามที่จะเติมในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย คือไม่ต้องไปหาประสบการณ์จากไหนแล้วเดี๋ยวผมเอาทางลัดเข้าไปให้เลย คือเหมือนย่นระยะเวลาให้เขาไม่ต้องไปผ่านกระบวนการคิดของเขามากมายแล้วแต่ว่าเราเสนอไอเดียให้เขาว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วถ้า ทำแบบนี้ไม่ถูกไม่ผิดนะแต่ถ้าทำอีกแบบหนึ่งจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องสอนให้เขาคิดด้วยอะไรเงี้ย
ครับนั่นเลยเห็นว่าเป็นพี่ตองดูจะขรึมขึ้นในเรื่องของการฝึกซ้อมการ training ขนาดพี่น้อยบอกไม่กล้าทัก พี่น้อยบอกไม่กล้าทักอารมณ์ไหน
จริงเหรอพี่ขนาดนั้นเลย
ทีนี้ก็คือมาถึงใน part ของมาริโอเป็นฟุตบอลที่บิวอัพตั้งแต่แดนหลังประตูขึ้นมาห้ามเตะทิ้งเตะขว้างเตะทิ้งเตะขว้างนี่โดนกระดาษแน่ๆแล้วก็ อยากให้ pass บอลมาตั้งแต่ผู้รักษาประตูจะเสียจะพลาดแกก็ไม่ว่าแต่อยากให้ฝึกแบบนี้นี่เป็นโจทย์ยากของประตูนะพี่ว่าแม้แต่ตอนที่ตองเป็นผู้เล่นเองก็ยากใช่ไหมแล้วยิ่งต้องมาสอนด้วย
คือ ใช่ครับคือตอนผมเป็นผู้เล่นอ่ะไอตอนเล่นที่ไทยอ่ะมันยังไม่เคยเจอแบบนั้นเท่าไหร่แล้วก็คือคนที่จะมาถ่ายทอดในจุดเนี้ย คือในสมัยนั้นเขายังไม่เล่นกันแบบนี้แล้วก็คือผมโชคดีที่ผมได้ไปญี่ปุ่นอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็คือที่นั่นเขาใช้กันเยอะมากแล้วผม ได้มาจากที่นั่นค่อนข้างเยอะแล้วก็ คือผมว่าองค์ประกอบที่มันจะ ทำให้มันเล่นในระบบรูปแบบของโค้ชที่ต้องการได้อะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้รักษาประตูแค่คนเดียวผมมองว่าองค์ประกอบโดยรวมทั้ง11คนในทีมอะมันต้องเคลื่อนกันแบบมีแบบ plan แล้วก็คือคอย support ซึ่งกันและกันถ้าสมมติว่าฟันเฟืองตัวใดตัวหนึ่งไม่ทำงานไปพร้อมกันหรือทิศทางเดียวกันอะบอลมันไปข้างหน้าไม่ได้
ได้ครับแม้แต่ประตูระดับโลกอย่าง DKR เองก็ยังประสบปัญหากับเรื่องฟุตบอลสมัยใหม่นี้เช่นกันนะฮะไม่มีใครเก่ง
ใช่ใช่ครับ
100% นะมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบรอบข้างด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะอย่าโทษ DKR นะโทษแม็กควายด้วย <laughs> ที่แฟนแมนยู
รู้เลยแฟนใคร
เป้าหมายครับตองทีนี้บอกว่าเป็นผู้สร้างละในแคมป์เนี่ยมันจะมีถ้าไม่นับเอิญที่ยังเจ็บอยู่นะก็จะมีน้องอยู่ 3-4 คนรวมไปถึงน้องบอยที่เป็นอนาคตข้างหน้าให้ต้องสร้างด้วยเป้าหมายของตองใน part แรกสั้นๆนี้ก่อนในการสร้างพวกเขาเนี่ยเป้าหมายยังไง
คือตอนนี้ มีก่อนเข้าซีซั่นเนี่ยมันจะมีระยะเวลาประมาณเดือนครึ่งนับตอนนี้นะครับผมซึ่ง ผมพยายามที่จะใส่รายละเอียดให้เขามากที่สุดแล้วก็คือเรื่องเทคนิคอะ ผมไม่แก้เขาให้เขาเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดให้เขาอยากรับแบบไหนหรืออะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ได้เกิดผลเสียต่อตัวเขาอะผมปล่อยเลยแต่ว่าสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือเสริมรายละเอียดเข้าไป ความเข้าใจเกมมากขึ้นการยืนตำแหน่งหรือ คือฟุตบอลมันตอนนี้ผู้รักษาประตูมันไม่ได้แค่แบบเซฟประตูอย่างเดียวพี่เวลาเพื่อนรุกอยู่เฮ้ยตำแหน่งเราต้องจัดการยังไงหรือถ้าโดนศูนย์หน้าเขาไล่มาขนาดนั้นกองหลังเราไม่มี choice เราต้องไปยืนตรงไหนอะไรประมาณนี้คือมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากจะใส่ให้เขา
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ คือเป้าหมายก็คือ ผมมองว่าผมอยากจะทำให้น้องเขาไปอยู่ในจุดที่มันสูงกว่าที่เขาเคยเป็นมาอันนั้นคือเป้าหมายของผม
ครับสุดท้ายครับตองเตรียมพร้อมกับแรงกระแทกลูกใหญ่หรือยังฮะตอนเป็นผู้เล่นน่ะมันจะไม่ได้หนักใจเท่าการเป็นโค้ชนะเขาบอกว่าการเป็นโค้ชมันจะแก่เร็วกว่าอายุ <laughs> มันจะหัวงอกเร็วกว่าเยอะ
งอกเริ่มมาแล้วพี่ อันนี้ยังไม่อะไรงอกเริ่มมาแล้ว
พร้อมรับแรงกระแทกหรือยังเพราะพี่เชื่อว่าระหว่างแข่งขันจริงๆไทยลีกอ่ะมันต้องมีจังหวะอย่างที่มาริโอเองก็ต้องการให้ตองออกมาสั่งนักเตะไทย player หรือต้องการประสบการณ์ของตองในการมาสั่งแทนมาริโอที่ต้องถอยเข้าไปนั่ง bench พร้อมรับแรงกระแทกความกดดันยัง
จริงๆแล้วผมยินดี เพราะว่าคือจริงๆแล้วที่ผ่านมาความกดดันมันเป็นสิ่งที่แบบผมรับมือมาตลอดชีวิตในการเล่นฟุตบอลอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ คือเรื่องความกดดันอ่ะคือผมมองว่ามันคือความท้าทายอย่างหนึ่งมากกว่าแล้วก็ คือ โค้ชส่งต่อมาให้ผม ผมก็ต้องส่งต่อไปให้นักเตะรุ่นในทีม
ครับ
ซึ่งน้องเองต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งเหมือนกันที่จะรับมือ กับความกดดันนอกสนามไปให้ได้แล้วก็คือผมมองว่า ทุกคนที่มาพอมาใส่เสื้อเมืองทองแล้วอ่ะพอมาเล่นในทีมนี้คือเป้าหมายคือชนะทุกแมตช์อยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเองให้ดีทั้งในและนอกสนามคือสิ่งที่สำคัญแล้วก็ คือ เมืองทองมีเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะ ก็อยากจะทำให้มันให้ทีมนี้ก้าวเดินต่อไปในทิศทางที่ถูกต้อง
แฟนคลับก็อย่าแปลกใจได้เห็นพี่ตองผมงอกขึ้นนะฮะ <laughs> แค่อุ่นเครื่องที่ผ่านมาพี่ตองแบบเครียดเลย
ก็
<laughs> อยากลงไป
โอ้
สั่งอยู่หลังโกมากๆ
ใช่ใช่คือ character ผมอะ character ผมมันเป็น character ที่ เหมือน active ตลอดแล้ว ก็มีส่วนร่วมตลอดอะคืออันไหนไม่ดีคือผมตะโกนบอก <laughs> คือจะไม่มาเงียบไม่มาหงอยในสนามอะคือหลายๆคนถ้าติดตามผมมาตั้งแต่ตอนแรกอาจจะเห็นแล้วว่า character ผมในสนามกับนอกสนามจะต่างกัน
ครับแค่อุ่นเครื่องก็เต็มกระดาษ A4 แล้วเนี่ยแข่งขันจริงน่าจะ2หน้ากระดาษ A4
มันก็ให้น้องเขามันจะค่อยๆลดลงมาลดลงมาผมเชื่ออย่างนั้นแล้วก็
เอาค่อยๆลด
คือน้องจะค่อยๆได้เรียนรู้รายละเอียดไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณพี่ตองมากนะครับก็หวังว่าประสบการณ์ของพี่ตองที่ผ่านเวทีหลายที่มามันจะแชร์ไปถึงน้องๆดาวรุ่งเขาโชคดีนะฮะได้เจอพี่ตอง
ครับ
ไม่ต้องเจอโค้ชประตูต่างชาติหรอกเจอพี่ตองนี่พี่ว่าตอบโจทย์ทุกอย่างครบละแล้วมาริโอก็จะได้เพื่อนคู่คิดด้วย
ครับ
ทางสนาม
จริงๆแล้วต้องบอกไงครับว่าขอบคุณพี่โตด้วยพี่โตนิพนธ์ที่เมื่อตอนที่เขาซ้อมให้กับน้องๆชุดเนี้ยคือเขาก็ปูมาดีอยู่นะพี่โตก็ผมแค่มาดูต่อพี่โตเท่านั้นเองแล้วก็เอาสิ่งที่ผม
ครับ
มีรายละเอียดในใจก็เพิ่มเติมให้เขาไปเท่านั้นเองก็ต้องขอบคุณพี่โตด้วย
ครับแต่ก่อนพี่คิดว่าพี่โตเป็นคนหนึ่งที่แบกการบ้านเยอะแต่ละวันมากแล้วตอนนี้พี่เห็นพี่โตคนที่สองแล้ว ขอบคุณพี่ตองมากๆแล้วกันนะครับ
พี่โตก็เป็นโค้ชผมเมื่อตอนปี 2012 ตอนนู้นปี 2010 2010 ตอนที่อยู่เมืองทองใช่
การบ้านก็เยอะนะกระดาษมาเต็มเลยแบบซ้อมแบบฝึกเอาตอนนี้ไม่ต่างกันฮะ เริ่มมีพี่โตสองฮะเป็นกวินนะการบ้านหนาเตอะเลย
คือผมว่ารายละเอียดสำคัญ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราคอยดูผลงานการทำงานการเป็นสตาฟโค้ชรวมเป็นถึงเพื่อนคู่คิดให้กับดานโยแล้วก็มาริโอด้วย
ครับก็เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ น้องๆในทีมรวมไปถึงสตาฟทุกคนในเมืองทองด้วยนะครับ
โอเคครับพี่ตองขอบคุณมากครับเดี๋ยวเสียเวลามาเยอะแล้วเดี๋ยวให้ไป training ต่อ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับพี่ตองขอบคุณครับ
และนี่นะครับก็คือเรื่องราวของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ที่เมืองทองทีวีบุกมาสัมภาษณ์ก็โจทย์ของพี่ตองกวินนี่ถือว่ายากพอสมควรนะฮะในการปั้นน้องๆในผลผลิตอะคาเดมี่สโมสรเมืองทองเพื่อให้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในซีซั่นนี้ให้ได้อย่างที่พี่ตองบอกไว้ล่ะครับน้องๆแต่ละคนเนี่ยเทคนิคส่วนตัวดีอยู่แล้วล่ะครับไม่งั้นไม่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูของสโมสรเมืองทองได้แต่สิ่งที่น้องๆขาดณตอนนี้ก็คือประสบการณ์ครับและพี่ตองเองก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องไปหาประสบการณ์ที่ไหนเดี๋ยวพี่ตองเองจะนำประสบการณ์ทั้งหมดนะมาใส่ให้กับน้องๆมาแก้ไข จุดที่น้องๆขาดไปนั่นเองล่ะครับ <laughs> และอย่างที่พี่ตองบอกว่าเมืองทองคือทีมที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่มาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งการถอยกลับมาเริ่มต้นจากจุดรากหญ้าเดิมๆคือการปั้นผลผลิตอะคาเดมี่ของตัวเองขึ้นมาให้แข็งแกร่งก็น่าจะเป็นการตอบโจทย์การทำทีมฟุตบอลสมัยใหม่ในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้นะฮะในยุคที่ค่าลิขสิทธิ์เนี่ยมาไม่ถึงสโมสรแต่ละสโมสรค่าครองชีพสูงแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วการปั้นผลผลิตอะคาเดมี่ขึ้นมาเป็นกำลังหลักน่าจะเป็นการตอบโจทย์ของการทำทีมสโมสรฟุตบอลสมัยใหม่ได้เป็นอย่างดีล่ะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้เล่นและโค้ชในซีซั่นใหม่ที่จะเดินทางมาถึงนะครับแอดก็แอบหวังเหมือนกันนะฮะว่า ในซีซั่นหน้าเราจะได้ผลผลิตที่ดีในเรื่องของคีปเปอร์ผู้รักษาประตู รวมไปถึงเราอาจจะได้ผลผลิตที่ดีในเรื่องของโค้ชผู้รักษาประตูและผู้ช่วยโค้ชที่ดีอย่างพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์เติบโตขึ้นมาอีกหนึ่งคนนั่นเองล่ะครับแหมแค่เห็น3คนเนี่ยกวินธรรมสัจจานันท์ดันโยเซียกามาริโอยูรอฟสกี้ยืนอยู่ข้างสนามในการฝึกซ้อมแอดก็ขนลุกแล้วล่ะครับ <laughs> อย่างที่แอดโพสต์ไปใน Facebook นะครับว่าเลือดของกิเลนมันเข้มข้นมากๆเลยล่ะครับและไม่แน่ ทั้ง3คนนี้อาจจะเป็นแรงผลักดันให้กับสโมสรเมืองทองกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งหนึ่งบนหัวตารางฟุตบอลไทยลีกครับ ตามลุ้นตามให้กำลังใจทั้ง3คนกันในซีซั่นที่จะเดินทางมาถึงนะครับ